กฎของการสร้างความน่าสนใจให้แฟนอยากคุยด้วย การที่เราจะคุยแชทกับแฟน มันเหมือนกับการอ่านหนังสือครับ ถ้าบทแรกน่าสนใจ บทที่สองเราก็อยากจะอ่านต่อ การสนทนาก็เช่นเดียวกันครับ ทำตัวของคุณให้เป็นเหมือนหนังสือที่น่าอ่าน จุดอ่อนของสมองกันเลยครับ มันชอบสิ่งที่น่าสนใจและแปลกใหม่ เมื่อคุณนำเสนอตัวเองในแง่มุมที่น่าสนใจ สมองของแฟนจะถูกกระตุ้นให้อยากรู้อยากเห็นมากขึ้น การศึกษาพบว่าบทสนทนาที่คาดเดาไม่ได้จากคู่รักทำให้แฟนสนใจมากกว่าบทสนทนาที่รู้ ว่าคุณจะพูดอะไร เดิมๆซ้ำๆในทุกๆวันอย่างเห็นได้ชัด หลายคู่คบกันมาเป็นสิบปี คุยแต่ประโยคเดิมๆ มันก็เหมือนกับการที่คบกันแค่หนึ่งปี ซ้ำกันสิบรอบ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ